สวัสดีค่ะ โลกในมุมมองของ Value Investor ครั้งนี้เนี่ย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ท่านได้เขียนเกี่ยวกับ Technoking จะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้น คนในแวดวงธุรกิจและเทคโนโลยีที่โดดเด่นที่สุดในโลกคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ก็คือ Elon Musk ผู้ก่อตั้งและเจ้าของบริษัท TESLA และ SpaceX ซึ่งก็เป็นผู้นำในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าและการบุกเบิกทางอวกาศ และก็แน่นอนว่าตำแหน่งที่เป็นทางการ หรือเป็นที่รับรู้ของคนทั่วไปก็คือ Chief Executive Officer หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือก็คือผู้บริหารที่ใหญ่ที่สุดในสายงานบังคับบัญชาของบริษัท อย่างไรก็ตามงานหลักที่ Elon Musk ทำในบริษัทซึ่งทำให้บริษัทมีความสามารถในการแข่งขันและมีชื่อเสียงโด่งดัง และหุ้นของบริษัทมีค่ามากที่สุดก็คือ การทำหน้าที่เป็นผู้นำในการค้นคว้าทดลองทางด้านเทคโนโลยีของบริษัท บทบาทของมัสก์นั้นมากเสียจนแทบจะเรียกว่า อีลอน มัสก์ก็คือบริษัท และบริษัทก็คือ อีลอน มัสก์ คล้ายๆกับสมัยที่สตีฟ จ็อบส์นั้น ปั้นบริษัท Apple จนกลายเป็นผู้นำโลกทางด้านโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์สื่อสารอีกหลายๆอย่าง ความเคลื่อนไหวและความคิดและการแสดงออกของมัสก์นั้นมักเป็นข่าวใหญ่เสมอ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนที่เขาจะประกาศว่าจะเปลี่ยนชื่อตำแหน่งของตนเองจาก ซี อี โอ เป็น Technoking of Tesla หรือราชันเทคโนโลยีแห่ง TESLA ซึ่งฟังดูราวกับว่ามาจากนวนิยายวิทยาศาสตร์แฟนตาซีที่คนรุ่นใหม่นิยมอ่านกัน ไม่เพียงแต่ตัวเขา แต่ ซี เอฟ โอ หรือผู้บริหารสูงสุดทางการเงินของบริษัท ชื่อตำแหน่งด้วยเป็น Master of Coin หรือปรมาจารย์แห่งเหรียญเงินตรา ตามชื่อดารานำในหนังซีรีส์โด่งดังระดับโลก Game of Thrones นอกจากนั้นก็ยังอาจจะมาจากการที่ TESLA ได้เข้าไปซื้อบิตคอยน์จำนวนมาก เพื่อเป็นการลงทุนเมื่อเร็วๆนี้ และทั้งคู่ไม่ได้เปลี่ยนเล่นๆ แต่ส่งไปให้กลต.ของสหรัฐประกาศอย่างเป็นทางการ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก เปลี่ยนมาใช้ตำแหน่งที่ดูไม่เป็นทางการ และเป็นแนวเด็กขี้เล่นที่ไม่จริงจังเมื่อเทียบกับธุรกิจที่กำลังเปลี่ยนโลกและท้าทายจักรวาล อย่างไรก็ตาม งานของมัสก์และ ซี เอฟ โอ ในบริษัทก็ยังคงเป็นอย่างเดิม สิ่งที่เขาทำนั้น ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์กับบริษัทและกิจการไม่น้อยในโลกยุคใหม่ของบริษัทยุคใหม่ ประเด็นแรกก็คือ นี่เป็นการบอกว่าบริษัทเลิกยึดติดกับชนชั้น หรือระบบที่มีตำแหน่งเป็นชั้นๆ ที่เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยรายงานต่อผู้ที่เป็นหัวหน้าที่มีตำแหน่งสูงกว่าอย่างที่เป็นในระบบโครงสร้างการบริหารงานของบริษัทยุคก่อนและยุคปัจจุบันอีกมาก โครงสร้างการบริหารงานของบริษัทยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็วในการคิดและตัดสินใจนั้นจะต้องแบนราบและไม่ถูกกรองโดยคนที่อาจจะอยู่มานานและไต่เต้าจากการทำงานมายาวนานแต่อาจจะไม่ได้มีความสามารถหรือความเข้าใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่โดยเฉพาะจากเทคโนโลยีหรือความคิดหรือกระบวนการใหม่ๆทางการตลาดและการเงินเป็นต้น ผมเองยังจำได้ถึงการทำงานในองค์กรรุ่นเก่าที่มักจะเริ่มตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ที่มักมีคนทำงานหลักๆจริงๆ สามถึงสี่ คนที่จะต้องส่งงานให้กับหัวหน้าหน่วย ซึ่งจะต้องแทงเรื่องต่อให้หัวหน้าส่วน ซึ่งจะต้องแทงเรื่องต่อให้รองผู้จัดการฝ่าย ซึ่งก็ต้องแทงต่อให้กับผู้จัดการฝ่าย และก็ต้องผ่านไปถึงผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ หรือรองผู้จัดการใหญ่ ก่อนที่จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมบอร์ด ซึ่งใช้เวลายาวนานมาก และหลายครั้งก็เกิดการสะดุดที่ระดับใดระดับหนึ่ง แค่นั้นก็ยังไม่พอ ตำแหน่งที่เดิมไม่มีอะไรต่อท้าย ก็มักจะต้องเพิ่มคำว่าอาวุโสเข้าไปด้วย เพราะคนที่อยู่มานานนั้นไม่มีตำแหน่งว่างที่จะขึ้นไปต่อ วิธีขององค์กรที่จะทำให้คนรู้สึกว่ามีความก้าวหน้าก็คือ เพิ่มคำว่าอาวุโสเข้าไปในตำแหน่งเดิม โดยที่งานที่ทำก็เหมือนเดิม โดยระบบโครงสร้างแบบนี้แบบนี้ ธุรกิจก็จะมีความอุ้ยอ้าย ใช้คนจำนวนมาก แต่ได้เนื้องานน้อย และไม่มีประสิทธิผลในโลกที่ความเร็ว คือหัวใจสำคัญในการแข่งขันทางธุรกิจ ประเด็นที่สองก็คือ เป็นการส่งสัญญาณว่าบริษัทนี้หัวใจก็คือเทคโนโลยี บริษัทอยู่ได้ก็เพราะเทคโนโลยี โดยมีอีลอน มัสก์เป็นผู้นำ เป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า และการขับเคลื่อนด้วยตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยคนขับ ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีสูงมาก ซึ่งนั่นก็รวมถึงเรื่องของ SpaceX ซึ่งก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างยิ่งยวด แน่นอนว่าบริษัทต้องมีความคิดสร้างสรรค์สูงมากด้วย แต่สำหรับสองบริษัทนี้อาจจะแตกต่างจากธุรกิจดิจิทัลหลายๆแห่ง ที่อาจจะใช้เทคโนโลยีน้อยกว่า แต่อาศัยความคิดสร้างสรรค์มากกว่า ตัวอย่างเช่น แอปต่างๆ เช่น TikTok ที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ยุ่งยากอะไรเมื่อเทียบกับความคิดสร้างสรรค์ว่าจะทำอะไรและทำอย่างไรที่จะทำให้คนอยากใช้ ประเด็นที่สามนั้นเป็นเรื่องของการตลาด เพราะ TESLA นั้นที่รถขายได้ดีมากส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมันมีสมรรถนะและคุณภาพที่ดีมาก ก่อนที่บริษัทจะเริ่มมีกำไรและราคาหุ้นขึ้นไปสูงสุดยอดนั้น รถก็ได้รับการจัดอันดับจากผู้บริโภคว่าวิ่งได้ยอดเยี่ยมและมีปัญหาน้อยที่สุด และผู้ใช้มีความพึงพอใจสูงสุดติดต่อกันหลายปี ครั้งหนึ่งผมเคยไปดูรถ TESLA ที่โชว์อยู่ในห้างดังของอังกฤษ ก็พบว่ามันดูไฮเทคและรูปลักษณ์ภายนอกดูเป็นรถแห่งอนาคตมากๆ ทั้งตัวรถและหน้าปัด และยิ่งคิดว่าในอนาคตหรือแม้แต่ปัจจุบันที่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าระบบขับเคลื่อนด้วยตนเองทำงานแค่ไหนแล้ว แต่ในใจก็คิดว่าวันหนึ่งเราและครอบครัวอาจจะได้ใช้รถแบบนี้ และก็คงจะมีความสุขมาก เพราะคนที่สูงอายุขึ้นอย่างผม วันหนึ่งก็ไม่อยากขับรถเองแล้ว แม้แต่ลูกหลานที่เป็นคนรุ่นใหม่เองเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องการหรือไม่อยากขับรถกันแล้ว พูดง่ายๆ ถ้าวันไหนประเทศไทยพร้อม ผมเองก็อยากจะใช้รถ TESLA การเปลี่ยนชื่อตำแหน่งของ ซี อี โอ นั้น ผมไม่รู้ว่าจะไปกระทบกับตำแหน่งอื่นๆในบริษัท TESLA หรือไม่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เป็นไปได้ว่าการจัดองค์กรคงจะเปลี่ยนแปลงในทำนองเดียวกัน และถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะช่วยแก้ปัญหาทางด้านการเมืองในองค์กรไปได้มาก นั่นก็คือคนจะเลิกสนใจว่าใครจะได้โปรโมตตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น คนจะไม่รู้สึกอิจฉาคนอื่น หรือรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับการพิจารณาอย่างเป็นธรรม การวิ่งเต้นเพื่อขอตำแหน่งก็น่าจะลดน้อยลงมาก คนจะเน้นในเรื่องของผลงานในสายตาที่ตนเองถนัด ความก้าวหน้าหรือเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนั้น จะขึ้นอยู่กับผลงานเป็นหลัก ซึ่งนั่นก็จะรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ที่จะเป็นตัวชี้ว่าใครมีมากกว่าใคร เพราะในระบบที่องค์กรไม่แคร์เรื่องตำแหน่ง และคนไม่ต้องรายงานต่อคนที่ตำแหน่งสูงกว่าอย่างไม่จำเป็น คนก็จะคิดอย่างทำอะไรใหม่ๆ มากขึ้น แทนที่จะคิดถึงการเล่นพวกเล่นพ้องและแสวงหาตำแหน่งที่สูงขึ้น สิ่งที่อีลอน มัสก์ทำในวันนี้นั้น แท้ที่จริงมันมีบริษัทขนาดเล็กในอเมริกาทำกันมาน่าจะสักพักหนึ่งแล้ว ตัวอย่างเช่น บริษัทผลิตหมอนแห่งหนึ่ง เจ้าของเปลี่ยนชื่อตำแหน่งให้ตัวเองเป็น Chief Pillow Officer หรือประธานเจ้าหน้าที่หมอน บริษัทขายของเล่นเด็กแห่งหนึ่ง ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Plush Product เป็น Play Monster และเปลี่ยนตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดเป็น Chief Play Master ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นอกจากนั้นยังอนุญาตให้พนักงานแต่ละคนคิดตั้งชื่อตำแหน่งของตนเองใหม่ ซึ่งฝ่ายการตลาดเดิมก็ตั้งชื่อว่า Chief Fun Master เป็นต้น นอกจากการตั้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะยังมีไม่มากนัก ผู้บริหารหรือบริษัทส่วนใหญ่มักจะตั้งชื่ออย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนชื่อตัวเองเพื่อใช้ในสื่อสังคม เช่น Twitter ด้วย ตัวอย่างเช่น ผู้บริหารหญิงฝ่ายการตลาดของบริษัทขายรองเท้ากีฬาแห่งหนึ่ง ตั้งชื่อตัวตัวเองเป็น King of Sneaker เพื่อให้รู้สึกว่าเป็นผู้ชายเหมือนกับลูกค้าส่วนใหญ่ของบริษัท อดีตนายกของไทยทักษิณชินวัตรตั้งชื่อตนเองในแอป Clubhouse ว่า Tony Woodsum อาจจะเพื่อที่จะบอกว่าการพูดคุยไม่เกี่ยวกับการเมือง หลายปีมาแล้วนักธุรกิจขายรถเบนซ์ชื่อดัง วสันต์โพธิพิมพานนท์ เปลี่ยนนามสกุลเป็นเบนซ์ทองหล่อ เพื่อบอกให้ชัดเจนว่าถ้าอยากจะซื้อรถเบนซ์จะต้องซื้อกับคุณวสันต์ที่ซอยทองหล่อ ผมเองหลังจากที่เลิกทำงานประจำมานาน แต่ก็ยังพบปะและต้องเป็นวิทยากรร่วมกับคนที่ยังมีงาน และมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นชีฟหรือประธานเจ้าหน้าที่ต่างๆ เวลาถูกถามว่าตำแหน่งอะไร ผมก็จะบอกว่าผมเป็น Chief Washing Officer หรือประธานเจ้าหน้าที่ซักล้าง เพราะต้องล้างถ้วยชามของบ้านหลังอาหาร ผมเองคิดว่ากระแสการเปลี่ยนชื่อตำแหน่ง หรือชื่อตัวเองทั้งหมดนี้ ก็ยังคงไม่มาถึงไทยในเร็ววันนี้ โดยเฉพาะในบริษัทขนาดใหญ่ สังคมไทยดูเหมือนจะยังไม่พร้อมกับเรื่องใหม่ๆ ที่ดูเป็นเด็กๆแบบนี้ เรากำลังเป็นสังคมคนแก่ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะ ในโลกมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ฮะ ดร.ท่านยกตัวเองเป็น Chief Washing Officer นะคะ ก็คือประธานเจ้าหน้าที่ซักล้าง น่ารักจริงๆนะคะ ส่วนทุกท่านวางตัวเองเป็น Chief of อะไรดีคะ ลองคอมเมนต์ใต้นี้แล้วก็ตั้งตำแหน่งของตัวเองมาหน่อยสิคะ สำหรับจิมนั้น คงเป็น Chief